สวัสดีครับ ปั๊มน้ำ Zinzano รุ่น FA1201 มีอาการอย่างนี้ครับ ไม่มีการกดไกปืน ปั๊มติดติดดับดับๆ เดี๋ยวเรามาเช็คกันครับ อาจจะเป็นที่สวิตช์ตัดต่อน้ำ ผมใช้ประแจคอม้า อย่างนี้นะครับ ขันออกมา อันนี้ตัวกรองฟิลเตอร์ด้านหน้า ขันจุดนี้นะครับ แล้วก็น็อตทั้งหมด ฝาครอบนะครับ เราจะขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ ผมขอนอน จากนั้นก็ขันตัวล็อกเครื่องไว้นะครับ จุดนี้ จุดนี้ นี้ จุดนี้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เราจะเช็คตรงนี้ดูนะครับ เราจะถอดตรงนี้ออกมา โดยใช้คีมขันออกนะครับ ฝาตัวนี้ดึงได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ผมก็นึกว่ามันหลุดได้ สามารถดึงได้เลยนะครับ ไม่ต้องสงสัย ดูกดตรงนี้ดูแข็งมาก ครับ หลังจากขันออกแล้วครับ ของผมล่าช้าไปหน่อยครับ พอดี เครื่องของผมมีการซ่อมมานะครับ คือเขาซ่อมแล้วเขาติดอีพ็อกซี่นะครับ ไม่ขันไม่ออกแล้ว ผมต้องได้มาสกัดออกนะครับ นี่เป็นตัวอะไหล่ที่ผมสั่งมาใหม่ จาก Lazada ครับ รวมค่าส่งก็ 323 บาท ชุดนี้เลยครับ ทั้งชุด เพราะของเก่ารื้อเละเลยครับ ถ้าตัวนี้ชิ้นในนะครับ ถ้าเอาไม่ออก ของผมก็อยู่ข้างในครับ เอาไม่ออก ผมใช้เบอร์นี้นะครับ เบอร์ 2 นิ้ว ขันเข้ารูนี้นะครับ มันก็จะล็อกอย่างนี้ แล้วก็คีมดึงออกครับ แล้วก็สาธิตให้ดูครับ ตรงนี้ขันเข้าไป แล้วก็ดึงออกมาครับ ขันพอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องเข้าเลย นี่ก็ออกมา ออกมาอย่างนี้ อุปกรณ์ที่เราจะใส่ใหม่นะครับ เราต้องขัดก่อนนะครับ แล้วก็ทาจาระบีหน่อย เดี๋ยวชมอีก ครับ หลังจากทำการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแกนออโต้นะครับ ตัวนี้ผมเปิดน้ำแล้วนะครับ แล้วเครื่องก็เปิดอยู่ นี่ครับ จะลองเปิดยิงไกปืนดูครับ ปล่อยไกปืนครับ เครื่องหยุดครับ ไม่มีการกระตุกนะครับ นี่ครับ